ทำไร หอมเชียว ไก่เหรอ
ไป
อ๋อทอดไก่ ทอดเยอะจัง
สูตรสุภกิจ
กี่ร้อยกรัมอ่ะ
600 กรัม
เอ้า เหรอ
อืม
กินคนเดียวเหรอ กินกับใครอ่ะ
นี่กับ พ่อ
กินกับพ่อเหรอ
อืม
โห
พ่อไม่รู้อันนี้ทำแบบเซอร์ไพรส์ให้
น่ากินมากเลย ทำเซอร์ไพรส์ใคร
เซอร์ไพรส์พ่อ
ทำเซอร์ไพรส์พ่อปิดไอ้นั่นหน่อยเสียงมันดัง
เซอร์ไพรส์มาจาก คลินิกแล้วก็มาดูแล้วมากินโอ้ อะไรเนี่ย
เธอทำอะไรให้ฉันเหรอเดี๋ยวเขาว่า
ใครทำอะไร อืม เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ น่ากินมากเลย
ใส่กระเทียมสดแล้วก็ผงกระเทียมด้วย
อืม
แล้วก็
โอ้มีหน้ามันหอม
แล้วก็พริกไทย
เหรอ
ใส่เยอะหน่อยอืม
อ๋อ หอมมากหอมน่ากินแต่แม่กินไม่ได้ทำไมก็ไม่รู้ท้องไส้
อืมหอม แม่ไม่
ไม่รับ
แม่ไม่กินเนื้อตั้งกี่ปีแล้วเนื้อไก่เนื้อหมูอ่ะ
ท้องมันเลยก็เลยไม่รับเนาะ
อืม
เนี่ยพ่อครัวนะคะ <laughs> พ่อครัวหัวป่า <laughs> อะไรนะเบเกอรี่นะคะอนาคตใกล้จะจบแล้ว
อีกนานอยู่หลายเดือนอยู่
<laughs> เนี่ยจบแล้วต้องมาทำเบเกอรี่ให้แม่กินหน่อยนะ
ได้
หรือแม่ต้องทำให้กินนะ <laughs> เหรอ
แม่ทำไอ้นั้นอร่อยมากเลยผมชิมอ่ะ อืมไออะไรนะ
ชีสเค้ก
ใช่
ขนมหม้อแกงฝรั่ง
ใช่ขนมหม้อแกงฝรั่งอ่ะอร่อย
นะ
อืม
โอ้ฝีมือเนาะ <laughs> ยกตัวเอง
อร่อยมาก
<laughs> อร่อยจริงๆเหรอ
ใช่ เหมือนหม้อแกงเลยอ่ะอร่อย
Andy บอกว่า เขาเขียนบอกว่าถ้าเกิดฉันกินแบบนี้นะฉันต้อง training <laughs> เพิ่มมากขึ้นว่า
เพิ่มอีก2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง
<laughs> โอเค ก็โอเคนะคะท่านผู้ชม
ใช่
ลูกก็ทำกับข้าวให้ป๊าป๊าเขา
อืม
รอเซอร์ไพรส์ว่างั้น
ไปอื้อหือ
โอ้โหน่ากินมากเลยอ่ะ
น่ากินมาก
ว้าว
โอเค
เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีค่ะ นี่อะไรนม BO อะไรนะ
ข้าวจ้ะ
ข้าวเหรอ ฮาฟะ
ไม่ครับไอ้ข้าวโอ๊ตเขาเอิ้น นมข้าวโอ๊ต
คือจังมากินแบบนี้
มันอร่อยแบบ หวานจากธรรมชาตินิดหน่อย มันเด้อ
มันเลย
อันนั้นคือแอลมอนด์
อือฮึ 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 จะ20แล้วเอิร์ธกินนม
อืมอร่อย
หมดแล้ว หมดยัง
หมด
กินสองเถื่อเบิดจอย
เสียบหลาย